สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ดากอนนะ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมนะครับ เป็นรถปี 2041 นะครับผมคันนี้ รถกระบะตอนเดียวดากอนนะครับ เครื่องดีนะ แอร์เย็นนะครับคันนี้ไม่มี power นะพวงมาลัยเบานะ คันซีสวยนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับผม แอร์เย็นนะ แอร์เย็นหนาวเลยนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ขายเงินสด79,000นะฮะ ไม่ผ่อนแล้วนะครับผม ขายแต่เงินสดอย่างเดียวนะครับ เสียงเครื่องนะครับผม ดีนะครับ 79,000นะครับผม แอร์ตัดนะครับผม แอร์เย็นมากนะ แอร์เย็นมากนะครับผม แอร์ใช้ได้นะครับ แอร์ใช้ได้ แอร์หนาวเลยนะครับ ควันดำนะครับ 79,000นะครับผม ไม่เกิน700โล ประทานโทษไม่เกิน500โลส่งให้ฟรีนะครับ700มันเกิน มันไกลเกิน นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ เครื่องแห้งๆเลยนะครับผม แอร์เย็นมากเลย สนใจนะครับมาดูได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ 79,000ครับผม เงินสดนะครับไม่ขายผ่อนละขายเงินสดอย่างเดียวขี้เกียจตามนะครับ เย็นครับผม เครื่องแห้งๆเลยนะครับ แอร์เย็นเลยมั้งอู้แอร์อย่างหนาวเลย อู้เปิดแป๊บเดียวแอร์เย็นมากเลยพี่น้องแอร์เย็นมากครับผม คอนโซลสวย เพดานหลังคานะครับผม79,000ครับผม โอ้แอร์หนาวมากเลยแป๊บเดียวนะครับฉ่ำเลยครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแล้วครับผม โอ้แอร์หนาวมากอ่ะโอเคครับ <coughs> รับประกันแอร์หนาวมากคันนี้ครับผมเครื่องดี นะครับควันดำนะครับเครื่องดีนะครับ 79,000นะครับผม รวมส่งให้หน้าบ้าน500โลส่งให้ฟรีไม่ต้องมัดจำก็ไปขอแต่ว่าคุณตัดสินใจซื้อ ถ้าคนบอกว่าเอาไปแล้วคุณไม่เอาคุณต้องจ่ายค่าเวลาให้ผม 5,000 บาทนะครับผม แล้วก็มีบัตรประชาชนยืนยันนะครับผมถึงจะไปนะครับ นี่นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ส่งจริงขายจริงครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องไปนะครับผมขายอีซูดากอนปี 2041 นะครับผมท่านนี้น้ำมัน ดีเซลเด้อนะครับเครื่อง 2005 เทอร์โบแอร์เย็นนะครับผมคันที่สวยสีพ่อใดนะครับเด้อสีบางๆนะครับผมแอร์เย็นแอร์หนาวนะครับ รถหน้าตาเดิมนะครับผมก็จะมีบุ่มนิดนึงนะครับตรงนี้เด้อนะครับผมตรงนี้เด้อเพิ่นเคาะแล้วนะครับผมเพิ่นเฮ็ดสีเก็บงานเรียบร้อยนะครับผมนี่ นะครับเพจยังอยู่ครบนะครับผมนี่ ค่าหน้าเดิมนะครับค่าหน้าเดิม นะครับเครื่องดีบ่มีไอนะครับเด้อนะครับแอร์หนาว <coughs> บอกเกิน500โลส่งให้ฟรีครับผมบ่ต้องมัดจำกันไปเงินสด79,000ครับผมนี่ นะครับ ภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับบางๆนะครับผมมีกระบะแม็กไล่หนึ่งให้พร้อม นะครับผม เบื้องรถอยู่บ้านแต่ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ครับ <coughs> 0933736126ด้วยครับเด้อ 0933736126ครับขอบคุณทุกการติดตามสมองสบอนสมองสุแจครับผม 79,000ไม่ต้องมาจำก็ส่งให้ยืนยันแค่บัตรประชาชนมาว่ามีว่าเจ้ามีตัวตนนะครับผม นะครับถ้าแบบบอลอยๆบอได้ไปส่งนะครับเด้อนะครับผม ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ